ไม่ต้องหาทีเนี้ย
แล้วเป็นแม่ใช่ไหม ป้า
อ่ะเด็กๆคะตี้ซานเคอคือบทที่เท่าไหร่เอ่ย
บทที่สาม
บทที่สามนะคะ ตี้ที่แปลว่าลำดับที่ซานแปลว่าเลขสามเคอแปลว่าบทเรียนนะคะตี้ซานเคอบทที่สาม อ่ะเด็กๆก็เราชื่อตูต้าหลงฉือเต้าเลย
ต้าหลู
ของเสือเต้าเลย
อ่ะช้าๆนะลูกต้าหลง
ต้าหลง
ต้าหลู
ฉือเต้า
เสือเต้า
ต้าหลูฉือต้าเอถือเหล้า
อ่ะต้าหลงนะคะแปลว่า ต้าหลงตัวนี้นะคะคือชื่อของคน
ตัวละคร
ใช่ค่ะลูกเขาก็ชื่อต้าหลงต้าหลง
คือพระเอกของ ของหนังสือเรื่องนี้
เป็นตัว เอกของเรื่องนี้นะคะอ่ะต่อไปฉือเต้า
ฉือเต้า
ฉือเต้าคำว่าฉือเต้าตัวนี้นะคะ แปลว่ามาสายนะคะลูก อ่ะ ต่อไปนะ เลอ เลอตัวนี้นะคะ แปลว่าแล้วโอเคต้าหลงฉือเต้าเหรอบทที่สามนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับ เอ่อการมาเรียนใช่ไหม การมาเรียนของต้าหลงที่มาสายนะคะ อ่าโอเค
อ่าน
โอเค ดูคำศัพท์ใหม่ตัวแรกเลยนะคะอ่าเด็กๆฝึกอ่านตามเราซื้อนะคะลูก จัว
เอานมไหมเอานมไหมแม่เอา
อ่าเด็กๆ ได้ยินเสียงเราซื้อไหมอ่าทุกคนพูดตามเราซื้อจัวจื
ตัวสือ
จัวจื
ตัวสือ
ตัวจือตัวนี้แปลว่าอะไรคะลูก
โต๊ะ
ค่ะ อัวจัว จือ Z H ก็คือจือใช่ไหมคะจือ อัวจัวจัวจือจัวจือแปลว่าโต๊ะนะคะ
จัวจิโต๊ะ
ทุกคนต้องพูดตามเราซื้อนะคะ ถ้าเราซื้อสอบ ถ้าเราซื้อสอบให้ฟังให้ให้ฟังที่เราซื้อพูดและให้เขียน เอ่อคำแปลนะคะ เดี๋ยวหนูจะสอบไม่ได้นะ อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะจั่วจื
ตัวสือ
จั่วจื
จัวจิ
ต่อไปนะคะ อีจื้อ
อีสือ
อีจื้อ
อีสือ
พรุ่งนี้พ่อก็หยุด
อีจื้อตัวนี้นะคะแปลว่า
เก้าอี้
椅子แปลว่าเก้าอี้นะคะ
เก้าอี้ค่ะ
เด็กๆสามารถพูดตามเหล่าซื้อได้เลยนะคะ
ตอนนั้นให้พี่นิดถ่ายแล้วส่งมามันมัน
มันประตู มันประต
เหมือนปูระตูนะคะอืมเด็กๆ ถ้าใครจะตอบเราซื้อนะคะ หนูก็เปิดไมค์เอานะคะลูกเราซื้อขอปิดเสียงก่อนนะฮัลโหลอ่ะโอเคค่ะ เหมือนอ่ะเด็กๆพูดตามเราซื้อนะคะ เหมือน เหมือน
เหมือน
อ่ะ
เหมือน
เหมือนประตูนะคะ
กวาง
ช่วง ช่วง ตัว ซี เอชนี่นะคะ
ช่วง
คือชื่อ ซี เอช คือพยัญชนะชอช้างนะคะ ชื่อ U A N G คือสระนะคะอ้วง ชื่ออ้วงช่วง ช่วง แปลว่าอะไรคะลูก
ต่าง
หน้าต่างค่ะ
อ่ะช่วงคือหน้าต่างนะคะลูก
ช่วง
อ่ะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบ เหมือน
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 ช่วงหน้าต่าง
อ่ะ โอเค ต่อไป เปี่ยว
เปี่ยว
อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะลูก
เปี่ยว
ตัว B นะคะ คือปัวใช่เปล่าที่เด็กๆเคยท่อง ปัว ปัว อ่ะ I A O นะคะ คือสระเอียว เอียว เสียงสามคือเสียงเอก ดังนั้นอ่านว่าอะไรเอ่ย เปี่ยว
เปี่ยว
เปี่ยว เปี่ยว อ่ะ แปลว่าอะไรคะลูก
เปี่ยวนาฬิกา
อ่ะ นาฬิกา
นาฬิกา
อ่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ
เออ
ตี้ถู
ตี้ตี้อูตี้
ตี้ถู
ตี้อูตี้อู
ตี้ ถู
ตี้อู
ตี้ถูแปลว่าอะไรคะเด็กๆรู้เปล่า
แผนที่
อืม
ที่
แปลว่าแผนที่นะคะ อืม ต่อไป อ่ะ
ยังไม่เลย
คำนี้นะคะ อาจจะออกเสียงยากนิดนึงนะคะลูก อ่ะ ตัว Q นะคะ ชี ชี ใช่ไหมคะลูก
ชี
ที่เราเคยท่องเป็นที่เราเคยร้องเป็นเพลงกัน G
ซี
C C ใช่เปล่าลูก อ่ะ
จีซีซีจีซีซี
ตัว Q นี้ก็คือชอช้างใช่ไหมคะลูก ตัว U ก็คือ ชี่ชี่
ชี
อ่ะพูดตามเราซื้อนะคะชี่
ชี ชี
ชี่
ชี
โอเค
ชี
ออกเสียงถูกแล้วนะคะลูกชี่แปลว่าไปนะคะ
การออกได้ใช่ไหม
ออกเสียงได้ไหมคะลูก
ชี
ได้อยู่โอ้ โอ้ย
โอเคชี่ไปนะคะจิน
จิ้น
ตัว J คือจอจานใช่ป่ะลูก I N คือสระอิน เสียงสี่ตรงนี้นะคะ ก็คือเสียงโทอ่ะ G in จินไม่โทจินอ่ะจิน
จิ้น
จิน
จิ้น
อ่ะจินนะคะ แปลว่าเข้านะคะลูก
ย่อ
เหย่า
要
เหย่า
要
เก้า
要
เหย่าตัวนี้แปลว่าอะไรคะลูก แปลว่าต้องนะคะ แปลว่าจะต้องหรือต้องนะคะ ต่อไป
洗手间。
อ่ะ
洗手间
สีโฉเจียน อ่ะเด็กๆจริงๆอ่ะ
洗
间
เสียงเนี้ยมันคือเสียงสามใช่เปล่าที่เราซื้อเคยบอก เสียงสามติดกับเสียงสามเปลี่ยนตัวหน้าเป็นเสียงสองใช่ไหมคะ จากเอกกับเอกเปลี่ยนเสียงหน้าเป็นเสียงสองก็คือเป็นจัตตวาอ่ะเด็กๆพูดตามเราซื้อนะคะสีโฉเจียน
洗手间
洗手间
เจียน สีโฉเจียน
洗
洗手
手
间
间
คำนี้นะคะ เราซื้อสั่งเป็นการบ้านด้วยใช่ไหม ที่ให้คัด
ใช่ค่ะ
อ่ะ เด็กพูดตามเราซื้ออีกรอบนะคะสีโฉเจียน
โอ้
สีโฉเจียนอ่ะเดี๋ยวถ้าไม่
洗手
手间
โอเคค่ะ เด็กๆ หนูปิดไมค์ไว้ใช่ไหมคะ หนูก็ต้องฝึกอ่านออกเสียงด้วยนะ อ่า เราซื้อดูอยู่นะ ใครไม่ออกเสียง โอเค อ่ะ หนูปิดไมค์แล้วหนูก็ฝึกพูดตามหมอซื้อนะคะลูก อ่ะสีโฉเจียนสีโฉเจียน โอเค
间
คำต่อไปเลยนะคะลูก บทที่สามนี้นะคะ คำศัพท์ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะลูก อ่ะเด็กๆอ่านตามเราซื้อนะตุ้ยปุฉี
对不起。
ฉี
อ่ะ
对不起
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 อ่ะ对不起ตัวนี้นะคะ แปลว่าขอโทษ
ขอ
โทษ
แปลว่าขอโทษนะคะ คำต่อไปนะคะ
ครูคะนี้ไม่ใช่แบบฝึกใช่ไหมคะ
อันไหนคะลูก
อันที่ครูเอาขึ้นหน้าจอค่ะ
วันนี้ อ๋อ อันนี้เป็นคำศัพท์ใหม่นะคะ ที่เราซื้อสอน สอนหนูอ่านคำศัพท์ก่อน แต่ว่าการบ้านเดี๋ยวเราซื้อจะเปิดให้หนูดู ตอนหนูฝึกอ่าน
ครูครับ หนังสือหน้าที่เท่าไหร่อะครับ
ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสองครับ อ่ะ โอเคไหม ไปต่อนะลูก อ่ะ เมื่อตอนต้นบทเราซื้อพูดแล้ว คำว่ามาสาย คำว่ามาสายพูดอะไรเอ่ย ใครพอจะจำได้บ้าง ใครจำได้ไหม
มาสายอะไรนี่
ผ่านโทรสารปะคะ
ชื่อ หรือ สือเตอเอาเต้าไม้โทเต้าสือเต้าแปลว่าอะไรเอ่ยสือเต้าแปลว่าอะไรคะลูก มา
มาสาย
สาย อ่ะเด็กๆทบทวนนะ ตุ้ยปูฉี
ตุยปุตุย
ตุ้ยปูฉีสือ
ตุย
เต้า
ไม่ทันแล้วไม่ได้
สือเต้า
ชื่อเต้า
ตุ้ยปู้ฉีขอโท
เต้า ตุยปุฉี
ษใช่ไหมคะ
ขอโทษ
สือเต้า
ชื่อเต้า
สือเต้ามาสายโอเค
เมื่อสายแล้วแล้ว
ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ แปลว่าจิ้นหลาย จิ้นหลาย
จิ้นหลายจิ้นก็เข้า
ใช่ค่ะ รู้เก่งมาก ใครตอบมีนาเก่ง
หลายก็มา
เก่งมาก
การ์ดค่ะ
ค่ะ ใครนะคะลูก
การ์ดค่ะ
ฟ้า อ่า เก่งมาก จิ้นนะคะแปลว่า
การ์ดกลางค่ะ
จิ้นแปลว่าอะไรนะ มา
เข้า
เข้า อ่ะ หลายแปลว่า มา
มาหรือ
ตรงตัวเลย
มาได้
หลายก็คือเข้า
มาได้
มา เมื่อกี้หนูเอ่อเรียนไปแล้วใช่ไหมคำว่าจิ้น มีไหมคำว่าจิ้นอ่ามีไปแล้วก่อนหน้านี้จิ้นที่แปลว่า เข้านะคะ คำศัพท์ต่อไป
เดียว
เจียว
เดียว
เจียว
อ่าตัว J คือจอจานนะคะลูก G ข้างหลังคือสระเอียว G เอียวเจียวเจียว
เจียว
เจียวแปลว่าอะไรคะลูก
เจียว
ส่ง
แปลว่าส่งหรือว่ามอบครับ
โอเค คำสุดท้าย จั่วเย่
จั่วเย่
จั่ว
เย่ จั่วเย่
จั่ว
อ่ะถ้าเราซื้อ
จั่วเย่
ถ้าเราซื้อพูดคำว่า เจียวจั่วเย่
ส่ง
เจียว
ทำการบ้าน
มอบ ส่งมอบการบ้านครับ
อ่า
การบ้าน
ส่งการบ้านนั่นเอง ถ้าสมมติว่าเอ่อเปิดเทอมแล้วเราซื้อสั่งการบ้านหนูใช่ไหม อ่าเราซื้อบอกว่าอ่าเด็กๆเอาการบ้านมาส่งนะคะเราซื้อก็จะพูดเป็นภาษาจีนว่าอะไร
ส่งเฉียเจ้าจื้อเย่
เจียว จั่วเย่
เจียวจื้อเย่
เจียวจั่วเย่ถ้าเราซื้อพูดคำว่าเจียวจั่วเย่แสดงว่าหนูต้องหยิบการบ้านเอามาส่งเรา
ฟืเลย
เอามาส่งคุณครูนะคะเจียวจั่วเย่แปลว่าส่งการบ้าน
เดียวช่วยเย่
โอเค ทบทวนคำศัพท์นะคะ เด็กๆต้องพูดด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราจะ กลับไปที่คำศัพท์แรกนะคะ
ตะลุงยาก
จัวจือโต๊ะ
อ่าเก่งมากเดี๋ยวเราซื้อย้อนกลับไปแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะทุกคนพูดตามเลยจั่วจื่อโต๊ะ
จัวจือ
โต๊ะครับ
อ่ะ
จือโต๊ะ
จั่วจื่อ
ตัว
จัวจือ
จั่วจื่อ
จัวจือ
อี
จัวจือ
อีจื้อ
อีจือ อีจือ
อีจื้ออ่ะเด็กๆเห็นเปล่าว่าข้างหลังคำว่าจื่ออะค่ะมันไม่มีเสียงเลยมันก็คือตัวไอปกติใช่ไหมคะเราซื้อเคยบอกว่า
อีจือ ใช่ครับ
ถ้ามันไม่มีเสียงแสดงว่ามันเป็นเสียงเบาแสดงว่าเราต้องพูดว่าอีจื้อ
อีจือ
จื้อ
ใช่ค่ะการบ้านวันนี้เราซื้อให้คัดคำว่าอีจื้อด้วยใช่ไหม
อี
อ่ะมีด้วยไหมคะคำว่าอีจื้อ
เหมือนประตูผมคัดแล้วครับเราซื้อผมคัดเมื่อกี้เลย
เก่งมากครับลูกอ่ะ ทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะจั่วจื่อ
จัวจือ
ตัว ตัว
จัวจือ
อ่ะเด็กๆเวลาหนูพูดนะคะเวลาหนูทบทวนเราซื้อจะให้หนูพูดคำให้พูดคำศัพท์ภาษาจีนสองรอบแล้วก็แปลไทยหนึ่งรอบเช่นจั่วจื่อจั่วจื่อโต๊ะ
จัวจือ ตัวจืด
จัวจืดโต๊ะ
ตัวสิ
จืดโต๊ะจืด
อ่า
โต๊ะ
ต่อไปฟังเราซื้อพูด ถ้าเราซื้อพูดจบหนูก็พูดเลยนะคะ โอเคไหม เช่น เราซื้อพูดว่าจัวจือหนูก็พูดว่าจัวจือจัวจือโต๊ะอ่ะ เริ่มนะคะจัวจือ
จัวจืด
ตัวจืด
ตัว
จัวจืด
ตัวจืดโต๊ะ
จืดโต๊ะ
โต๊ะ
椅子椅子
สี
สี
จืด
สีชื่อ
เก้าอี้
เอาชื่อเก้าอี้
เก้าอี้ อ่าเก่งมาก
ตาม
เหมือน
เหมือน
เหมือนประตู
เหมือน เหมือนประตู
อ่าเหมือนเหมือนประตูต่อไปช่วง
ช่วง
ช่วง
ดวงหน้าต่
ช่วงหน้า
ช่วงช่วงหน้า
าง
หน้า
หน้าต่าง
หน้าต่างต่อไปเปี่ยว
เดี่ยว
เกี่ยวนาฬิก
เดี่ยวเดี่ยว
นาฬิก
า
นาฬิกา
า
ค่ะเปี่ยวนาฬิกา地图
ที่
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 ถูก
ถู
ถู
ที่
ก
กที่
แผนที่
ที่
แผนที่
去
去
ที่ที่ไป
ไป
ไป
进
ชื่อจิ้น
เข้า
จีนจีนเข้า
อ่ะ อ่ะ进进แปลว่าเข้าต่อไปเหย่า
เข้า
เย่า
ย่อ
ย่อ
เย่าจะต้องหรือว่าต้อง
จะต้องหรือต้อง
อ่าเก่งมากค่ะลูกเหย่านะคะอ่ะต่อไป洗手间
สี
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 ส
เจียน
สวนห้องน้
ห้องน้ำ
สีสวนจัน
ำขา
อ่ะ
ห้องน้ำ
อีกหนึ่งรอบนะคะลูกคำนี้洗手间
เจีย
จั่วเจียน
จู
ยัง
เจียน
สีโฉ
洗手间
เจียน
ที่อ่านอย่างนี้
เสียง
เออ
เจียน
โฉขอสิ่งโฉสิ่งสีโฉ
เสียงซอ
ต่อไปนะคะตุ้ยปู้ฉี
ตุ้ยปู้ฉีตุ้ยปู้ฉีขอโทษ
อุ้ยอุ้ย
อ่ะตุ้ยปู
โทษ โทษทีโทษที
้ ตุ้ยปู้ฉีขอโทษนะคะ ต่อไปชื่อเต้า
ชื่อเจ้า
จิ๋ว มาสา
ชื่อเต้า
สาย
ถือตา
进来
ชื่อหลาย
จิ้นหลา
เข้า
หลาย
มาเข้ามา
มา
进来เข้า
ได้
เข้ามาหรือว่าเข้ามาได้
มา ค่ะ ต่อไปเจียว
เจ้า
เจียว
โตหรือว่ามอบ
อืม
เจียวแปลว่าส่งหรือ
มอบ
เจ้า
มอบนะคะ ต่อไปจั่วเย่
จั่วเย่
ช่วยเย่
การบ้าน
การบ้าน
อ่าเจียวตัวเย่แปลว่าอะไรเอ่ยลูกเจียวตัวเย่
ช่วย เจ้าช่วย
การบ้านการบ้าน
ค่ะส่ง
การส่ง
การบ้าน
ส่งการบ้านคร บ
อ่ะเด็กๆทบทวนนะคะ
โอ้
ทบทวนก่อนที่จะเลิกเรียนนะลูกอ่ะเด็กคำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ยเด็กๆใครอ่านออกบ้างเอ่ย
อืมอ่านเลย
ตัว
ตัวเย่
ชี่
ครับ
อ่ะ
ค่ะ
จัวจือใช่ไหมคะลูกอ่ะจัวจือแปลว่าอะไรเอ่ย
ตัวชี่ ตัวสื่อ
โต๊ะค่ะ
โต๊ะค่ะ
ตัวจิโต๊ะ
ไปตั้งตั้งตั้งใจดูดีๆนะรูปต่อไป
ไปไหนดีด้วย
ตัวเย่
อันนี้อีจื้ออ่ะ
เก้าอี้
อ่ะเมื่อกี้เราซื้อได้ยินคนพูดว่าอะไร
อี
ยี่สิ
นะ อีจือ
ยี่สิ
เก้าอี้
ยี่สิ
อีจือแปลว่าเก้าอี้อ่ะ
เก้าอี้
ต่อไปตั้งใจดูรูปต่อไปนะ
ซื่อ
เหมือนประตู
เมื่อ
ตูค่ะ
อ่าเหมือน เหมือน
เหมือน
อ่า
เหมือน
ตัวนะคะจั่วจือ
จั่วสื่อ
จวดถือ
โตะ
จั่วสื่อ
วันนี้แล้ว
อีจือ
ยี่หยีซื่อ
เก้า
ซื่อ
เก้าอี้เปิด
เหมือน
ตู
เหมือน
เหมือน
อ่ะต่อไปรูปภาพต่อไป
ประตู
ช่วงแปลว่าอะไรคะ
จวง
หน้าต่าง
จวง
อ่ะช่วงหน้าต่าง
เบี่ยว
เปี่ยว
เบี่ยว
เปี่ยว
เบี่ยว
คำนี้อะไรคะลูกแผนที่
เปียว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 
ช่วง
ที่
อีทุ
ถู
ต
ใช่ป่ะคะลูก
ีทุ
ที่ถูแปลว่าอะไรคะ
ที่ดูแผนที่
แผนที่
แผนที่
ตีถู
อ่ะทบทวนนะคะจั่วจือ
ตัว
จั่วจือ
ตัวสื่อ
อีจือ
อีซื่อ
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 เหมือน
เหมือน
เหมือน ประ
เหมือน
ช่วง
จวง
วางต่าง
เปี่ยว
เปี่ยว
เกี่ยว นาฬิกา
ที่ถู
ตี้ถู
ที่ถูแผน
อ่ะ
ตี้ถู
เด็กๆคะเอ่อข้ามหน้านะคะ เราซื้อก็จะขึ้นบทสนทนาใช่ไหม
เย้
สัปสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆต้องฝึกท่องคำศัพท์ใช่ไหม
เคยลองอ่าน
ภาษาไทยไปทีว่าจะเอาจีนไปเข้า
หนูเคยอ่านแล้ว
อ่ะเด็กๆต้องฝึกท่องคำศัพท์นะคะ
บทสนทนา
แล้วก็วันนี้นะคะ
ค่ะ
เราซื้อสั่งกันบ้านไว้ก็คือให้หนูคัดสองคำ ใครตอบเราซื้อได้บ้าง
หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
ว่าเราซื้อสั่งให้หนูคัดคำว่าอะไร
คำว่าอี้
จือ
เก้าอี้แล้วก็
คือเก้าอี้
เราเซอร์อันนี้ปริ้นได้ใช่ไหม
เสร็จตั้งนานแล้วค่ะ
สีโซ่เจียน
อ่ะสีโฉเจียน
เตือนห้องน้ำปริ้นได้ไหมเหรอเซอร์
สีโซ่เจียน
ปริ้นได้ค่ะปริ้นได้
เตียง โอเคค่ะ
เราซื้อบอกว่า
เก้าอี้
ให้ฝึกคัดลำดับขีดตามตัวอย่างที่กำหนดให้
อยากปริ้นจีน เก้าอี้เดี๋ยวแม่ว่า
นะคะ คัดลงในสมุดนะคะ ถ้าสมุดมีเส้นแล้วหนูไม่ต้องตีเส้นถูกไหมคะลูก แต่ถ้า
ไม่ต้อง ไม่ต้องคัดตัวแบบด้วย
ค่ะ
หนูปริ้นได้ไหมเหรอ
ปริ้นได้ค่ะ
ได้ไหมคะ
อ่าปริ้นได้
ครูครับไม่ต้องคัดตัวแบบใช่ไหมครับ
อืม เหมือนเดิมเลย
คน
ไม่ต้อง
การบ้านการบ้านเหมือนเดิมเลยนะคะ
แค่แบบ
ที่เราซื้อเคยสั่งไป
ตามกลับมาที่คนปริ้นเราอะ
อ่า มีคำว่าสีโฉเจียน
แค่ไม่ต้องซ้ำ
สีโฉเจียนกับ
สีโจ เทียน
อ่ามีใครสงสัย
สีโสเทียน
คุณครูอันแรก
ครับ
อันจริง
อันแรกต้องอะไรครูอันแรกอะครู
อันจริงของเราคือก่อน
อันแรกอันไหนครับ
อันที่หนึ่งอะครู ต้องทำอะไรเหรอครู
เราซื้อบอกว่าให้ฝึกคัด ตาม
อ่ะ
ตัวอักษร ที่เราซื้อ เอ่อให้เป็นแบบมาใช่ไหมคะ ให้เขียนเหมือนเดิมเลยใช่เปล่าการบ้านเหมือนเดิมเลยใช่ไหมลูก
ใช่ครับ ใช่ค่ะ
อ่ะก็คือคัด
อันที่สองนะครับ
อืมใช่ครับ
โบกี้
พัด
ลูกอันอันที่สองก็คัดเหมือนเดิม
โบกี้
ก็คัดตามตัวอย่างที่เราซื้อส่งไปให้เลย คัดตามลำดับขีด มีใครสงสัยอะไรอีกไหมคะลูก
ไม่มีแล้วค่ะ
อ่ะถ้าไม่มีอย่างนั้นเราซื้อจะเอ่อหยุด การแชร์ stop share แล้วนะ
คือออกได้เลยปะครับเราชื่อ
อืม ได้เลยครับลูก
ขอบคุณครับ
再见，老师。
อ่ะ
เชื่อเราชื่อ
อ่า เจีย
ใจเจียนค่ะลูก
再见，
เชื่อเราคือ
老师。
เจียนครับที่เจียนเราจะใจเจียน
คือใจเจียน
อ่ะใจเจียนค่ะ
再见。
โฉ
เมื่อกี้มีใครเรียกเราไอ้กัญญาพัฒน์อะเขียนว่าโบกี้โบกี้อะ
ออกได้เลยไหมคะ
ออกได้เลยค่ะลูก
ออกไปกันเกือบหมดอยู่แล้วแย่
ไม่มี เราออกกันนะ
นักเรียนนักเรียนออกได้เลยนะคะ
เมื่อกี้เห็นมีคนเรียกว่าโบกี้โบกี้โบกี้
จบแล้วค่ะ วันนี้เรียนแค่สองวิชาคณิตกับภาษาจีน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพบกัน
ค่ะ
สีไม่เรียน
ใหม่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย